ต้องบอกเลยนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเนี่ยมันทำให้ประชาชนนะครับไม่เชื่อมั่นขบวนการยุติธรรมนะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนมาถึงยันอัยการตั้งแต่ชั้นสืบสวนมาถึงชั้นอัยการเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าประชาชนไม่เชื่อมั่นเลยด้วยเหตุผลหลายๆอย่างต้องบอกก่อนละครับว่าวันนี้นะครับคดีนี้นะครับสำหรับผมนะอาจจะเป็นอุบัติเหตุประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ทำไมประชาชนถึงไม่เชื่อทำไมประชาชนถึงไม่เชื่อต้องบอกก่อนว่าหลักใหญ่ๆนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเองที่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อว่าคดีนี้นะครับเป็นคดี ประมาททำอุบัติเหตุประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนื่องจากอะไรครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นผู้ต้องหานะครับเป็นคนให้การไม่ว่าจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประชาชนเข้าใจได้เพราะอะไรครับผู้ต้องหาย่อมพูดทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดอยู่แล้วพูดทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองพ้นคดีพูดให้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองไม่ผิดอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับสำหรับ ผู้ต้องหาเพราะผู้ต้องหาทุกคดีมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอันนี้เข้าใจได้แต่ที่สำคัญคืออะไรครับเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยนะครับทำให้เรื่องนี้นะครับทำให้เรื่องนี้มีพิรุธทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นและสงสัยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างกับพนักงานสืบสวนสอบสวนวันที่ตั้งแต่วันที่แถลงข่าวออกมาว่ายังไงครับแถลงข่าวออกมาโดยเอารูปนะครับจาก Google นะครับมาบอกว่าเป็นภาพนะครับที่คนโดนใบพัดเหมือนกันโดยภาพนั้นนะเสิร์ชมาจาก Google อันเนี้ย เห็นไหมฮะว่าเจ้าหน้าที่ คำถามคือถ้าคดีนี้เป็นประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจริงทำไมเจ้าหน้าที่ต้องเอารูปนี้มาโกหกประชาชน เท่านั้นยังไม่พอครับเท่านั้นยังไม่พอครับเรื่องของไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ออกมา กับ GPS ของเรือก็ไม่ตรงกันอีกทำไมถึงไม่ตรงเพราะถ้าเกิดว่าคดีนี้เป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทำไมเจ้าหน้าที่จะต้องมาโกหกเรื่องไทม์ไลน์ด้วย ถูกต้องไหมฮะไทม์ไลน์หลายๆจุดเช่นเวลาเท่าไหร่ครับ 22.01 นะบอกว่าคนบนเรือนะครับขับเรือแล้วหักเลี้ยวกลับแล้วก็มีการถ่ายรูปขณะที่เลี้ยวกลับใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับใช้ความเร็ว3น็อตกว่าๆแต่สามารถที่ไม่ต้องจับพวงมาลัยตาไม่ต้องมองทางแต่สามารถเลี้ยวกลับได้มันเป็นไปได้ไหมครับอันนี้คือง่ายๆประชาชนก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้เวลา 22.11 บอกว่าคนบนเรือเรียกแอปแอปหนึ่งให้มาขับรถให้ แล้วก็บอกพิกัดว่าอยู่ตรงพิกัดนี้แต่พิกัดของ GPS ไปอยู่อีกที่หนึ่งทำไมตำรวจจะต้องเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจะต้องบอกแบบนั้นทำไมถึงไม่บอกตรงๆว่า ตอนที่เรียกอยู่พิกัดนี้นะและที่สำคัญที่ชัดๆเลยก็คือตรงที่ว่าตรงสะพานสังฮีเวลา 22.18 บอกว่าเรือลอดใต้สะพานสังฮีจริงๆ GPS เรือ 22.18 ไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยสะพานสังฮีไป คำถามคือทำไมเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเวลาที่ออกไทม์ไลน์ทำไมไม่เอาข้อมูลจริงมาลงเลยนะครับโอเคเพราะว่าอะไรครับเพราะในเมื่อคดีมันเป็นแค่คดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทำไมคุณต้องปกปิดไทม์ไลน์นี่คือสิ่งที่ประชาชนสงสัยนี่คือสิ่งที่ประชาชน อยากรู้แต่ผลสุดท้ายคุณปกปิดเอาไว้แบบนี้ก็ทำให้ประชาชนคิดไปต่างๆนานาว่าพวกคุณช่วย ผู้ต้องหาพวกคุณรับสินบน หรือว่าคดีนี้กลายเป็นคดีฆาตกรรมเป็นคดีนู้นคดีผมบอกเลยว่าที่ทุกวันนี้ที่ประชาชนนะครับคิดว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมและพยายามหาข้อมูลเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นเอง ทำให้ประชาชน ไขข้อสงสัยของประชาชนไม่ได้แล้วแถมมีนะครับพวกทนายอีก หลายๆคนโอ้โหมานี่ปุ๊บผมบอกเลยว่างานนี้นะครับ คดีนี้ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวทนายบางคนเนี่ยนะครับเสียหมาไปเลยบอกได้เลยครับเสียหมาไปเลยเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับเพราะข้อมูลที่ออกมาวันนี้ ข้อมูลถ้ามันเป็นความจริง ข้อมูลที่คุณเอาออกมาไทม์ไลน์ทุกอย่างมันเป็นความจริงเนี่ยมันประชาชนรับได้อยู่แล้ว ถึงมันจะเป็นอุบัติเหตุประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยประชาชนก็รับได้แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพูดความจริงทั้งหมดแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ปกปิดข้อมูล แล้วมาให้ประชาชนรู้ว่าเอ้ยข้อมูลนี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ประชาชนอ่ะไม่เชื่อยิ่งเรื่องของ DNA เอาง่ายๆเลยครับ DNA ที่ออกมาคุณลองคิดดูว่าวันนี้ขับเรือ2คนบอกว่าขับเรือด้วยกัน2คนแต่เวลาตรวจพบ DNA บนเรือบนพวงมาลัยตรวจพบอีกคนเดียวอีก แล้วก็มีไทม์ไลน์ออกมาอีกว่าตั้งแต่เวลา 2:30 จนถึง 4:03 น.มีคนเอาเรือไปขับไม่ทราบว่าเป็นใคร แล้วถ้าคนที่เอาเรือไปขับไม่มี DNA ของคนนี้ติดอยู่เลยเหรอ แล้วเวลาที่เจ้าหน้าที่ตรวจไม่พบ DNA เลยสมมุติว่าอาจจะไม่รู้ว่าเป็นใครแต่มันก็ต้องพบ DNA ทั้ง3คนดีถูกต้องไหมถ้ามีการขับเรือ3คนก็พบ DNA 3คนมีการขับเรือ4คนก็ต้องพบ DNA 4คนแต่นี่ทำไมพบ DNA แค่คนเดียว นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ ผมบอกได้เลยว่า คดีนี้ จุดเลยที่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นว่าคดีนี้เป็นประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เองไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนเอง